ครับจะพาไปดื่มกาแฟวัยเก๋าครับไม่ใช่กาแฟโบราณนะครับแต่ที่เรียกว่ากาแฟวัยเก๋าเนี่ยเพราะว่าคนชงเขาเก๋ามากครับเขาอายุ แปดสิบ ปีแล้ว นี่เลยครับคุณยายภูลักษณ์สุขนิดหรือคุณยายปุ๋ยวัย แปดสิบ ปีบาริสต้าทำเครื่องดื่มต่างๆด้วยความทะมัดทะแมงที่ร้านกาแฟปลัดตั้งอยู่ที่ตำบลชัยนามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกคุณยายปุ๋ยเคยทำงานเป็นข้าราชการกรมที่ดินมาเปิดร้านกาแฟเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนหลังจากปลดเกษียณซึ่งคุณยายบอกว่าสาเหตุแห่งการเปิดร้านก็เพราะว่าว่างงานเมนูเด็ดที่ลูกค้านิยมให้คุณยายทำคือเอสเปรสโซ่เย็นโดยเอสเปรสโซ่ที่ร้านกาแฟปลัดมีรสชาติเข้มข้นหวานมันเรามาคุยกับคุณยายปุ๋ยกันเลยครับ สวัสดีครับคุณยายปุ๋ยครับเปิดร้านกาแฟมานานหรือยังครับ
เปิดตั้งแต่เมื่อปลดเกษียณยี่สิบปีที่แล้ว
คนที่ทำกาแฟอยู่ข้างๆคุณยายปุ๋ยคือลูกชายนะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านกาแฟปลัดชื่อคุณชัยพัฒน์สุขนิดหรือปลัดป๋องเรามาคุยกับปลัดป๋องกันเลยครับ สวัสดีครับปลัดป๋องครับทราบมาว่าที่ร้านเนี่ยมีโปรโมชั่นตามใจบาริสต้าด้วยอยากรู้ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
แล้วเราก็มีโปรโมชั่นนะครับ ถ้าลูกค้าคิดโปรโมชั่นไม่ออกเนี่ยบาริสต้าก็จะคิดโปรโมชั่นให้ เช่น โปรโมชั่นลูกค้าหน้าตาดี โปรโมชั่นสูงอายุ โปรโมชั่นเป็นศิษย์เก่าที่นู่นที่นี่ต่างๆ นานานะครับ บาริสต้าพยายามที่จะหาโปรโมชั่นส่วนลดให้กับลูกค้านำแก้วมาก็ลด ห้า บาทครับ
โปรหน้าตาดีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
โปรหน้าตาดีสมมุติว่าถ้าหากว่าเราซื้อกาแฟนะครับคาปูชิโน่เนี่ยร้อน สี่สิบห้า หน้าตาดี สี่สิบ ถ้าพูดจาดีด้วยเนี่ยบาริสต้าอาจไม่คิดตังค์ด้วยนะฮะ
ขออนุญาตถามคุณยายปุ๋ยนะครับว่าวันที่เริ่มเปิดร้านกาแฟปลัดเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่ครับ
วันเกิดคุณยายเนี่ยวันที่ สี่ เมษาเนี่ยเป็นวันเปิดร้านครั้งแรกเมื่อปีคศสองพันเจ็ด สิบกว่าปีแล้ว
ใครที่อยากดื่มกาแฟฝีมือคุณยายปุ๋ยนะครับบาริสต้าสุดเก๋าของร้านกาแฟปลัดที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมก็สามารถไปดื่มมันได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ สูงวัยอย่างมีคุณค่าชราอย่างมีความสุขดูได้จากคุณยายปุ๋ยครับ